ดอกอันเดียวกันนี่แหละแต่ว่ามันดอกเล็ก
นะ
นักธุรกิจ 1,800 ล้าน
ดีจังเลยแบบเลือดปืดแบบพอแต่นี้จะไปแต่นี้พอ แบบ เนาะ150 บาท
สีแดงหน่อย
เออ ลดดอก
วันนี้ได้27แล้วนะวันนี้วันสุดท้ายเนี่ย
อะไรนะ
บอกมานิดวันนี้ได้27แล้ว
แล้ว
วันนี้วันสุดท้ายของเดือนตัดแล้วเงินเดือนตัดแล้ว27
อ๋อได้สักบาท
27กว่า
โอ้สุดยอดสุดยอดดีใจด้วยดีใจด้วย แล้วก็งงๆอยู่อย่างเนี้ย
เอ้าก็ไอ้นี้มันแบบว่า ถ้าเราไม่งมเพื่อนจะอยู่ยังไงล่ะ
มีเวลาไปเรียนโน้นน่ะ
ฮะ
คุ้มกันไหมล่ะ
ไม่แล้วเพื่อนจะอยู่ยังไงเราก็ขาดเพื่อน
เอ้า ไม่ได้เราขาดเพื่อนไม่ได้นะ บอกแล้วยายก็รู้แล้วก็ทำคลิปก็ทำส่งไปสิมันก็ไม่ได้จะเกี่ยวอะไรมากมายนะ
เกี่ยว <laughs> มันไม่มีเวลา ถ่าย มันไม่มีเพื่อนก็ เอา5 นาที10 นาที17 12ถ่าย
ก็ใช่น่ะก็ถ่ายยังไม่ได้ใช้เลยสักอันเลยเนี่ย
เอาไม่ใช้ล่ะ
ใช้ไปวันก่อน ก็ยังอะรอไม่รอไว้เวลาไม่มีที่มาใช้
โอ้ตอนนี้ยังมีอยู่ใช่ไหม
ยังมีอยู่ยังเก็บก่อนตามเก็บก่อน
คราวก่อนเราเห็นว่ามันไม่เยอะ แม่เราไม่เห็นตรงนี้ เนี่ยพริกเนี่ย โอ้โหโอ้โหเฮ โพดโพแตงโมแตงไทยมะเฟืองมะไฟ
เออ ที่เขามะนาว ฟักแฟงแตงโม
จะโยโอฮิว เนี่ยเพื่อนๆมาชมมาสะออนด้วยกัน สะออนพริกมีทุกชนิดเลย ชนิดนี้ก็มีชนิดยาวๆนี่เขาเรียกพริกอะไร เนี่ยโอ้โห จิ้มปลาจอมอร่อยเลยเนี่ย ไม่รู้เขาพริกอะไรมั่งมันมีทั้งเหมือนกับพริกชี้ฟ้าเนาะ มันหลายยี่ห้อเนี่ย ใช่ใช่เล็กๆแต่ยาว เนี่ย ตรงนี้มันอยู่ปนกับ มะเขือนะคะเพื่อนๆมาสะออนของเขางามมากเลย งามงามงามสะออนของเขาเนี่ยโอ้โห เนี่ย แหวกดูนะเพื่อนๆแหวกดูความงามของมันนะพริกโอ้โห โอ้โห โอ้โหพริก จุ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 พริก มะเขือเปราะพริกก็มีหลายชนิดเลยเพื่อนๆ งาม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  เพื่อนๆดูนะ มะเขือกำลังออกลูกเต็มเลยเนี่ย เต็มเลยเพื่อนๆกำลังลูกน้อยๆน้อยๆเลยนี่ แม้มันเป็นชุดที่สองนะนี่ชุดแรกเขาไปขาย งามมากเลยเพื่อนๆโอ้โหโพดโพความงามของเขา นี่เรามาชม
โอ้เรา สายไปซะแล้ว
สายไปซะแล้ว มาเพื่อนๆมาอีกแล้ว มาสวนผักคนไทยอีกแล้วมะเขือ งามมากเลย แต่เสียใจลูกเขาเก็บไปหมดแล้ว อันนี้กำลังออกลูกใหม่นี่ กำลังออกดอกโอ้โห โอ้โหเฮ สบู่หอมตะ
พื้นที่เยอะไหมพื้นที่เยอะไหม
เยอะเยอะรวยเลยนะเขารวยนะดูแล้วเขารวย เขาเลี้ยงงัวแล้วเขาก็รีดนมงัว เดี๋ยวข
ตั้งแต่อยู่ต่างประเทศ
อบรรยายนี่สีแดงหน่อย เพื่อนๆดูนะคะนี่กำลังออกลูกเลยงามสุดๆเลย เนี่ย โอ้โห มาครั้งก่อนไม่เห็นว่ามันมีมะเขืออยู่ตรงนี้ มาครั้งก่อนเห็นแต่พริก เดี๋ยวขอเอามะเขือลงนะมะเขืองามๆกำลังงามเลยเพื่อนๆกำลังงามเลย พริกก็งามมะเขือก็งาม มา ใครอยากได้มาเลยนะคะ switzerland สาวไทยในสวิตเซอร์แลนด์ปลูกมะเขือปลูกผักขาย ดูพริกเขานะดูพริกเขานะสะออนไหม
อุ้ยสวย นี่ถ่ายได้เลยนะค่อยๆค่อยๆสไลด์ ใช่ใช่ใช่ ค่อยๆถ่ายโอ้โหมันตั้งสวยนะ
ต้องทำคลิปอันเนี้ยทำคลิป
เออ
ค่อยๆสไลด์ เอาแต่เม็ด
เดี๋ยว
สไลด์ พริกอะไรอ่ะ
ใช่เขา ทำรั้วไงทำรั้ว
ภาษาเราเขาเรียกทำค้าง
เอาอันนี้มันไม่ใช่ค้างนะเขาทำรั้ว นี่มาดูมะระขี้นก เอาลืมส่อง ให้ดู
เออเนี่ยใบเหมือนบ้านเราเล็กๆลูกเล็กๆป่ะดอกดอกดอกยางสีเหลืองน้อยๆที่เราลงน่ะเราลงน่ะหลังบ้านเราอ่ะ
นี่ไง นี่ไงสีเหลืองนี่ดอกมันเห็นไหม
ถ่ายดู
มาดามถ่ายประชันกันคุณมานิดหน่อย
เออไม่ของเรามีบ้านเรามี
ของเขามีงามกว่าของเราอีก
งามรูปดอกอย่างสวยเลยที่เราลงไปน่ะมีหลังบ้านกำลังเนี่ยเต็มเลยเป็นพุ่มหมดขี่รถผ่านก็ยังมองเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรแล้วอ่ะก็ลงไปแล้วอ่ะก็ดูแค่มองมองเฉยๆมารักขี้นกเนี่ยเห็นไหมไม้ดอกมันเนี่ยเห็นป่ะ หลังบ้านเรามันขึ้นเองเป็นพุ่มเป็นพุ่มเต็มหมด
ไม่ใช่บวบแมวโอ้โหเราเรียกไปนี่น่าอายคนเลยเนี่ยเราบอกเขาก่อนว่าบวบแมว
ถ้าไม่เห็นลูกเราก็เอ๊ะฟักแมวเป็นไอ้บวบแมวเป็นไงวะเออนี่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 รูปร่างนี่เห็นไหมล่ะนั่นน่ะ
ลูกมันไม่ได้สีเขียวนะมันสีเหลืองนั่นนี่สีเหลืองทอง
นั่นไปอยู่นั่นแหละแต่บ้าน
อันนี้มันสีเหลืองทอง
โอ
เรามัน้เขียว
มันคนละสีที่จริงมันสีเขียวเห็นไหมเอ็งไปเอา
ร่างนี้แน่ เออเนี่ย
เออ
บ้านยายแดงอ่ะ
คนละพันกันเขาบอกคนละพันกัน
ดอกเหลือง
นี่คนละพันกันเขาบอก
เห็นไหมละเอ็งไปเอาบ้านยายแดงพี่ไก่
แต่ยอดมันก็ผัดกับน้ำมันหอยไม่ต้องใส่อะไรเลยผัดน้ำมันหอยอย่างเดียวหน่อย
เลอ เลอ
เออยอดฟักแมวเนี่ย โอ้ ไปเที่ยว แม่สอด พวกแถวเพชรบูรณ์เนี่ยมันก็เอามาขายเป็นกำๆอย่างงามแต่เราผัดไม่อร่อย
ต้องใส่น้ำมันหอยด้วยใช่ไหม
ต้องใส่น้ำมันหอยด้วยจะ
เออใส่น้ำ
โอ้โห
อร่อย
เออ
นั่นนะมีหลายลูกเลยเนี่ย หลายลูกข้างในนู่นแต่เรามองไม่เห็น
ผลมันก็ผัดอร่อยนะผัดใส่ไข่อร่อยต้มจืดก็อร่อย
ปีนั้นพากันไปเก็บที่อีกจังหวัดหนึ่ง หัวหน้าพาไป โอ้ยนั่นก็ปลูกมะเขือยาว แต่ปีนี้มัน ไม่งามไอ้เขา
ไปพอแล้วแก
ปลูก แกไม่เอาฟักแมวเหรอ
ฮะ
ไม่กินน่ะ
ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอา
เออไป